เออเออโอเค
โอเคค่อนข้างดี มันจะมีซอมบี้ให้เราตบไปไหม
ผม
อ้าวหมีค่อนข้างน่ากลัว
สงสารเมื่อกี้ที่ดูสมจริงนะ
<laughs>
อ่า ตอนนี้ผมอยากกิน หึ เดี๋ยวนะเน็ต
คือถ้าหลุดกูวิ่งอย่างเดียวอ่ะอันเนี้ย
ผมนึกว่า ผมจะเด้งแล้วเห็นเงียบๆไปไหม
นี่ไง
ตอนนี้อยากกินโค้กมากเลยอะ
ชิบหายแล้ว
ไปซื้อ
<laughs>